flower Y Channel
คุณคือรักแท้ใช่หรือเปล่า ตอนที่ 5 ตอนใส่ใจเท่ากับเผือก นิยายแชท นาทีพลาด ไม่ไหวแล้ว ถึงจะมีหลักฐานเป็นคลิปที่เขาเอาให้ดู และความทรงจำอันเลือนลางที่ยังอยู่ในหัวของผม แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผมทำใจเชื่อได้ว่าจะทำแบบนั้นลงไปจริงๆ และผมต้องการพยาน และพยานปากสำคัญคงหนีไม่พ้น ไอ้บอม คนที่มาส่งผมในคืนเกิดเหตุ คิดได้อย่างนั้น ผมก็ล้วงเอาสมาร์ทโฟนที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงขึ้นมา แล้วส่งข้อความหาไอ้บอมทันทีด้วยความร้อนใจ บอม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  มึงว่างยัง มีเรื่องจะถาม ตอบกูเถอะ กูขอร้อง ไอ้บอม ผมส่งข้อความหาเพื่อนตัวดีของผมรัวๆ เมื่อมันไม่คิดจะอ่านข้อความที่ผมส่งไปสักที นี่ถ้ามันไม่ได้ไปต่างจังหวัด ผมคงไปหามันถึงที่แล้ว หงุดหงิดชะมัด และมันก็ปล่อยให้ผมด่ามันสาดเสียเทเสียอยู่นาน จึงตอบกลับมา เป็นไรมึง กูขี้อยู่ เหม็นสัตว์ มึงอย่ามา เป็นอะไรว่ามา โทรหาได้ปะ ไม่เอา ได้ยินเสียงมึงแล้วเดี๋ยวกูขี้ไม่ออก มีอะไรว่ามาอย่าลีลาสัตว์ เรื่องเมื่อคืน มึงเล่าไม่หมดใช่ไหม <laughs> เรื่องที่มึงมาทำขายขี้หน้านะ เรื่องที่หน้าบ้านกู มึงไม่ได้เล่า เขาตามมาเอาเรื่องมึงเหรอ นั่นไง มึงรู้สัตว์ กูพูดอะไรกับเขาบ้าง ไอ้บอม ตอบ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  ผมส่งข้อความไปรัวๆ เมื่อไอ้บอมมันเงียบกริบเหมือนหายเข้ากลีบเมฆ ทั้งที่ผมนั่งรอคำตอบจากมันอย่างใจจดใจจ่อ เอาจริง กูไม่รู้หรอกว่ามึงพูดอะไร กูเห็นแค่มึงเกาะแขนผู้ชายคนนั้นเป็นตุ๊กแกเลย แล้วกูก็ลากมึงออกมา แค่นั้น สิ่งที่มันเล่ามาไม่ได้ต่างไปกับที่ผมเห็นในคลิปเลยสักนิด มันคือเรื่องจริงสินะ ทั้งพยาน หลักฐาน ถ้ามันเป็นคดีความ ผมคงดิ้นไม่หลุดแน่ จะแก้ตัวว่าเพราะเมาก็กระไรอยู่ เขาจะมองผมเป็นคนแบบไหนกันนะ ที่อยู่ดีๆ ก็เดินไปขอผู้ชายเป็นแฟน ถ้าผมเป็นเขาแล้วก็ ผมก็คงคิดว่า ไอ้ขี้เมานี่ ชอบผมมานานแล้ว เลยดื่มเหล้าย้อมใจ ไม่นะ ถ้าเขาคิดแบบเดียวกันกับที่ผมคิดแล้วก็ ไอ้ทีเอ้ย น่าขายหน้าชะมัด ไอที อ้าว เงียบสัตว์ เพราะเชี่ยโยคนเดียวเลย ถึงได้เป็นแบบนี้ไปได้ เพราะไอโย อย่าบอกนะว่า ไอที มึงขอผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนเหรอวะ เงียบสิครับ จะตอบมันว่ายังไง ถ้ายอมรับออกไป ได้โดนล้อยันลูกบวชแน่ครานี้ เอาจุดไข่ปลาคืออะไร ชิบหาย พิมพ์ภาษาคนได้ไหม กูจะได้ช่วยถูก ผมมองข้อความที่มันส่งมา เลยต้องกัดฟันตอบมันออกไป ในสิ่งที่ผมเผชิญอยู่ตอนนี้ ยังไงซะ สองหัว มันก็ย่อมดีกว่าหัวเดียวอยู่แล้ว เผื่อว่ามันจะช่วยหาทางแก้ไขอะไรได้บ้าง เอาจริงนะ กูไม่รู้หรอกว่ากูทำจริง หรือแค่ฝัน มันพอลางๆนะมึง กูเลยไม่กล้าฟันธง ชัดเจน แบบไม่ต้องสืบ มึงว่างั้นจริงดิ จากประสบการณ์ที่กูเป็นเพื่อนมึงมา กูว่าจริง ฟันธงได้เชี่ยมาก แต่กูว่าเขาก็ดีนะ น่าจะปกป้องมึงได้ แต่ก็นะ กูหล่อกว่าผู้ชายคนนั้นเยอะ เพ้ออะไรของมึงครับ ไหนบอกว่าช่วยกูคิดไง โอ๊ย เอาไงดีเนี่ย เอาไงของมึงคืออะไร เออ ช่างแม่ง อ้าว อะไรของมึง มีแฟนก็ดีแล้วป่ะ ดีเชี่ยอะไร กูก็ผู้ชาย เขาก็ผู้ชายไม่สัตว์ ไม่เห็นจะแปลกเลย นี่มันยุคไหนแล้วครับ ใช่ก็คือใช่ จะผู้ชายผู้หญิง แบ่งแยกทำไมวะ แน่ใจนะ วันนี้คือมึงช่วยกูคิดแล้ว คิดเยอะนะมึง บอกเขาไปตรงๆดิ ว่ามึงไม่ได้ชอบเขา แล้วก็ขอโทษเขา บอกว่ามึงเมา เรื่องก็จบป่ะ ไม่เห็นต้องทำอะไรให้มันวุ่นวาย เขาคงไม่ได้ติดใจอะไรกับมึงขนาดนั้นหรอกมั้ง คนเพิ่งเคยเจอกัน เว้นแต่ว่ามึงอะก็ชอบเขา แต่แค่ไม่อยากยอมรับความจริง เลยคิดหนักแบบนี้ ไม่โว้ย ไม่ได้คิด งั้นมึงก็ไม่ต้องคิดมากแล้ว ไปขอโทษเขา เล่าความจริง เรื่องก็จบ แต่ตอนนี้มึงเข้าไปดูไอ้ฝ้ายเถอะ แม่งไม่รู้เป็นอะไร สงสัยว่าแม่มึงจะรู้ว่าลูกมันมีแฟนว่ะ เข้าไปตอบมันหน่อย กูรำคาญ ไอเชียบอม ผมว่ามันออกไป เป็นอันรู้กันว่ามันควรปิดปากเรื่องที่คุยกันให้สนิท ไม่อย่างนั้นผมได้โดนไอ้สามตัวนั่นซักฟอกจนขาวเป็นแน่ The Gang แอดนาที ไอที ไอเชียที เป็นไอ้ฝ้ายที่ส่งข้อความเข้ามาหาผมรัวๆ เป็นไรมึง ตามด้วยไอโยที่มันถามออกมา เออ เป็นเชี่ยอะไร ต่อด้วยไอ้แม็กที่คงทนไม่ไหวแล้วจึงเสริมขึ้นอีกแรง ไอที มีอะไรจะบอกพวกกูหรือเปล่า มึงปกปิดอะไรพวกกูอยู่หรือเปล่า ไอตัวต้นเหตุพิมพ์คำถามออกมา เหมือนกับมันรู้อะไร รู้สึกร้อนๆหนาวๆขึ้นมาเลยแล้วสิครับผม น่าสน เป็นไอ้แม็กที่โผล่เข้ามา มีเรื่องอะไรให้เผือกใช่ปะ ตามด้วยไอโยที่ไม่เคยพลาดทุกเรื่องของการเผือก แท็กทีมกันมาแบบนี้ ไม่ได้การแล้ว ผมต้องรีบห้ามไว้ เผื่อไอ้ฝ้ายมันรู้อะไรมา เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องนั้น ถ้าพวกมันรู้ไม่จบง่ายๆในงานนี้ และคงได้โดนล้อยันลูกบวชของจริง อะไรมึง แอดฝ้าย ผมโยนหินถามทางออกไป ต้องเย็นไว้ เดี๋ยวไก่ตื่น เล่ามา เรื่องคุณแฟนสุดหล่อของมึงอะ ว่าแล้วไง มันรู้ได้ยังไงกันนะ ไวจริง หรือมันแอบติดเครื่องดักฟังไว้ที่ร้านผมวะ แต่ก็คงไม่มั้ง แฟนอะไร มั่วแล้ว มโนเก่งนะมึง ผมส่งข้อความว่ามันออกไป ไม่ต้องถามมันให้มากความ มึงรู้อะไรก็เล่ามาเลยได้ปะ เข้าเรื่องเก่งเกินไอโยเป็นไม่มี แฟนสุดหล่อ ผู้ชายเหรอวะ ส่วนไอ้แม็กนี่ก็ไม่ยอมปล่อยผ่านแม้แต่จุดเล็กน้อย ใช่ ไอ้ทีมีแฟนแล้ว แถมหล่อมาก กอไก่ล้านตัวเลยค่ะ นั่นไง ไอ้ฝ้ายมันว่าไปโน่น มันรู้ได้ยังไง หรือมันจะเห็น ถึงได้รู้ว่าเขาหล่อมาก แต่ก็จะว่าไป ก็หล่อมากจริงๆนั่นแหละ อย่างที่มันพูด หยุดเลยพวกมึง เลิกมโนตามไอ้ฝ้ายได้แล้ว ผมรีบส่งข้อความตอบไป ก่อนที่มันจะเคลิ้มไปมากกว่านี้ มึงอย่ามาไอ้ที กูไปเจอน้องหนิงมา น้องเล่าให้กูฟังว่ามึงมีแฟนหล่อมาก มึงจะเล่าให้กูฟัง หรือจะให้กูตามไปเผือกถึงที่ เชี่ย ผมมองข้อความไอ้ฝ้ายแล้วเผลออุทานออกมา แต่ก็เชี่ยจริง ไอ้หนิงกับไอ้ฝ้ายมันไปเจอกันตอนไหนวะ ไอ้ที เรื่องจริงดิ แสดงว่าวันนั้น คนนั้นคือเขาสินะ ได้ทีไอโยก็รีบพิมพ์ออกมา ยังมีหน้ามาทำเป็นดีใจ เรื่องวุ่นวายทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะเพราะใคร ถ้าไม่ใช่เพราะมันที่เป็นต้นเหตุ เรื่องจริงเหรอวะ อย่างน้อยๆ ก็มีไอ้แม็กคนหนึ่งที่ไม่ได้เชื่อว่าไอ้ฝ้ายจะพูดจริงซะทีเดียว ยังอุตส่าห์ถามผมออกมา มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด อย่าไร้สาระ ไร้สาระอะไร ลูกกูมีแฟนทั้งที กูต้องสแกนหน่อยป่ะ กูบอกแล้วว่าไม่ใช่แฟน มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด จบนะ ผมพิมพ์ตัดบทไป เพราะขี้เกียจจะอธิบายให้มันยืดยาว หวังว่าเรื่องมันจะจบอยู่แค่นั้น แต่ก็เปล่า เพราะยายผู้หญิงที่คาบข่าวมาบอกเพื่อน นางมั่นใจว่าสิ่งที่ได้ยินมาเป็นเรื่องจริง กูไม่จบค่ะ ไอ้บอม มึงรู้อะไรใช่ปะ เงียบสัตว์ กูต้องรู้ ไอ้บอมตอบมาเมื่อถูกพาดพิง พรุ่งนี้เจอกันร้านไอที เคนะทุกคน ยายผู้หญิงขี้เผือกก็ยังดันทุรัง แถมยังหาเพื่อนไปนั่งเผือกเป็นเพื่อนอีก เค ไอโยตอบตกลงออกมาอย่างไว ได้ ตามมาด้วยไอ้แม็กที่แสนจะยุ่งกับงานแทบไม่ได้หายใจก็ตอบตกลงมาเช่นกัน ไอ้แม็ก มึงว่างหรือไง ผมถามออกไปทันทีที่เห็นมันตอบไอ้ฝ้ายกลับมา กูทำตัวให้ว่างได้ครับเพื่อน กูยอมใจเลย พวกมึงแม่ง ผมพิมพ์ข้อความส่งไป แต่ใครจะสน ไม่มี เสียงข้อความสงบลงทำให้ผมยกยิ้มขึ้นมาให้กับความห่วงใยใส่ใจที่เท่ากับเผือกของพวกมัน เขาจะเป็นแฟนผมได้อย่างไรกัน เพราะแม้แต่ชื่อเขา ผมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ แค่รู้ว่าเขาอยู่บ้านตรงข้ามผม ก็แค่นั้นเอง ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 5 เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ flower Y กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ คลิปหน้ากับตอนที่ 6 คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ